สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมษลัคนาเมษดวงรายเดือนพฤศจิกายนจะเป็นอย่างไร ส้มมะพยากรณ์ใช้ไพ่ยิปซีในการทำนายนะคะ ดูดวงส่วนตัวทักแชทเพจ Facebook ได้ให้ไพ่ยิปซีเป็นคำตอบ 1 คำถามเริ่มต้น 39 บาท โทรคุย 20 นาที 299 บาทจ้า เหนื่อยนิดนึง แต่มีเกณฑ์การได้เริ่มต้นใหม่ทำอะไรบางอย่างสำเร็จสมหวังดังใจ เพราะเหมือนมีข้อเสนอแล้วก็มีเรื่องของโอกาส ปรากฏการณ์ฟ้าหลังฝนมันต้องจบมันต้องเคลียร์แต่ก็จะบอกอย่างหนึ่งนะ จบสวยจบไม่สวยอันนี้มาลุ้นกัน คนราศีเมษชอบใจร้อน บอกเลยนะ ยอมรับกับแม่มาดีๆนะ ยอมรับกับอาจารย์มาเถอะว่าราศีเมษเป็นคนใจร้อน 1ใจร้อน 2ชอบอยากเอาชนะไอ้ความอยากเอาชนะอ่ะมันมีข้อดีอยู่แต่บางทีมันก็มีข้อเสียไงเห็นไหม ต่างคนต่างไปต่างคนต่างแยกย้ายเพราะยอมหักไม่ยอมงอแต่ก็เอาเถอะ จบสวยจบไม่สวยก็ให้มันจบเรื่องงาน เอายังไงจะเอายังไงกับชีวิตเรื่องงานน่ะอยากจบอยากเปลี่ยนอยากเริ่มต้นใหม่ก็ได้ค่ะเพราะว่าความหมายของข้อเสนอโอกาสบางคนอยากจะย้ายกลับบ้านเก่าแย่แล้วนะไม่ได้กลับบ้านเกิดมาหลายปีแล้วขอย้ายกลับบ้านเกิดขอย้ายกลับไปที่ถิ่นฐานบ้านเดิมสามารถทำได้หรือบางคนมีข้อเสนออะไรต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของตำแหน่งงานที่หวังตำแหน่งที่หวังบริษัทที่หวังจะได้จะสำเร็จถึงแม้ว่า อาจจะมีการแข่งขันสูง การเจรจาเครียดหรือว่าบางทีสถานการณ์ไม่ยอมอะลุ่มอล่วยแต่คน ราศีเมษเป็นคนที่แบบเป็นนักสู้แล้วเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานแล้วอยากเอาชนะเนี่ยแหละมันจะทำให้สำเร็จช่วงนี้อาจจะมีเรื่องให้หงุดหงิดหัวใจจู้จี้จุกจิกนิดนึงอดทนนะบอกเลยว่าอดทนแต่ถ้าเป็นตัวเราเองที่ไปวุ่นวายกับชีวิตของคนอื่นเนี่ยอันนี้ก็บอกตัวเองว่าปลงบ้างนะคะปล่อยวางบ้างนะคะความรักก็เหมือนกันนะลูกน้องบริวารก็เหมือนกันบุตรหลานก็เหมือนกันบางครั้งเนี่ย เราจะไปจู้จี้จุกจิกไปวุ่นวายไปบงการชีวิตเขาไม่ได้นะเราจะกลายเป็นคนน่ารำคาญนะสำหรับความรัก คนโสดมีโอกาสได้เจอรักข้ามรุ่นรักต่างวัยอายุห่างกันหลายปีเคมีตรงกันเข้ากันได้ แต่งงานนะ มีลูกนะมีครอบครัวที่อบอุ่นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยรักต่างวัยบางคนก็แฮปปี้นะเพราะฉะนั้นไม่ต้องซีเรียสเรื่องอายุนะจ๊ะขอให้ได้เจอคนที่ดีที่เคมีตรงกันก็พอส่วนบางคนที่โสดแบบ มีคู่กรณี มีคนเก่าๆกลับมาง้อกลับมาขอคืนดี เดี๋ยวรอดูละกันว่ามันจะยังไง จะ say yes หรือจะ say no แล้วแต่คุณ หรือบางคนอาจจะเจอรักแรกพบ ดูกันไปก่อน ไม่ต้องรีบร้อน ค่อยๆเรียนรู้ซึ่งกันและกัน สำหรับคนมีคู่ ช่วงนี้จู้จี้จุกจิกนะ ทำไมทัศนคติไม่ตรงกันนะ ทะเลาะกันบ่อย แป๊บๆ อ่ะ ทะเลาะกัน แป๊บๆ คืนดีกัน มันจะเป็นอย่างเงี้ย ไม่ประสาทเสียบ้างเหรอ ฮะ คุยกันดีๆค่ะ อย่าจู้จี้ อย่าขี้บ่น อย่าจุกจิก มีอะไรคุยกันด้วยเหตุผลนะคะ ครอบครัวจะได้อบอุ่นค่ะ ด้วยรักและปรารถนาดี ส่วนเรื่องของการเงินช่วงเนี้ย รายจ่ายส่วนใหญ่หมดไปกับบ้าน หมดไปกับบุตรหลานลูกน้องบริวารในบ้านเนี่ยแหละ แต่ถามว่าเงินช็อตไหม ไม่ช็อตนะ เรื่องเงินจะระวังอยู่2เรื่อง 1ใช้เงินเกินตัว หรือมีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆ อยากจะลงทุน อยากจะซื้อ อยากจะก่อหนี้ก่อสินอะไรอย่างเงี้ย ระวังนิดหนึ่ง อะไรที่มันเกินกำลังมากจนเกินไปอ่ะ มันจะกลายเป็นการตำน้ำพริกละลายแม่น้ำนะ มันไม่ก่อเกิดประโยชน์ อันนี้คือคำเตือนนะ ส่วนไอ้เรื่องของความขัดแย้ง การทำธุรกิจธุรกรรม หรือการทำอะไรร่วมกันกับบุคคลที่2 บุคคลที่3เนี่ย ดูดีๆ อย่าให้มันมีความขัดแย้ง หรือบางทีไปติดต่อไปดิวไปอะไรอย่างเงี้ย เรื่องผลประโยชน์แม่งค่อนข้างเคี่ยวแบบ เคี่ยวอ่ะ ทำไมไม่ยอมอลุ่มอล่วย บางทีถูกกดราคา ถูกกดขี่อย่างเงี้ย บางทีเรารู้สึกว่า เฮ้ย เราไม่โอเค แล้วมันทำให้เราหงุดหงิดใจร้อนอารมณ์เสียนะ โชคลาภมาจากบ้านเลขที่ อย่าลืมเจ้าที่นะ ที่ทำงาน ที่เปิดร้านอย่างเงี้ย ที่บ้านอย่างเงี้ย พยายามทำบุญให้เจ้าที่บ้าง หรือหาดอกไม้อย่างเงี้ยไปไหว้เจ้าที่บ้างนะจ๊ะ การที่เขาเป็นเจ้าที่ เขาเป็นที่ที่เป็นเจ้าของแห่งนั้นนะ เขาเป็นที่ของเขาอะ เราก็ต้องให้เกียรติเจ้าของที่ด้วยนะ อย่าลืมเจ้าที่ อาจจะได้โชคได้ลาภจากเลขทะเบียนรถ แล้วก็เลขทะเบียนบ้าน แต่หลักๆส่วนใหญ่จะเป็นเลขทะเบียนบ้าน มันมีเรื่องการเดินทาง บางคนอาจจะกลับไปเยี่ยมบ้านเก่า หรือบางคนอาจจะได้กลับไปในสถานที่ที่เคยจากมา ไม่ได้ไปนานแล้วอย่างเงี้ย อยู่ดีๆก็ได้กลับไป มีความอบอุ่นใจอะไรชื่นมื่นอ่ะ หรือบางทีช่วงเนี้ยมันมีเรื่องของการรวมญาติ ได้มาเจอกันญาติสีพี่น้องตั้งแต่วัยเด็กอะไรเงี้ย หรืออีกกรณีหนึ่งก็คือเพื่อนในวัยเด็กที่ไม่ได้เจอกันนานจะมีโอกาสได้เจอกัน สัญลักษณ์ของไพ่เดือนนี้เป็นไพ่ที่ดี หลายๆอย่างเป็นไปตามที่หวังตั้งใจ ไพ่สรุปเป็นพระราชินีถือไม้เท้านั่งบัลลังก์ ความหวัง ความสำเร็จ ความเจริญก้าวหน้า อีกนัยยะหนึ่งหมายถึงนักวางแผนที่ดี นักบริหารจัดการที่ดี ก็เลยไม่ค่อยห่วงชาวราศีเมษสักเท่าไหร่ เพราะเป็นคนที่วางแผนชีวิตค่อนข้างดี รวมไปถึงช่วงนี้เซนส์แม่นลางสังหรณ์แม่น อิสระในเรื่องของการใช้ชีวิตเป็นของคุณนะ โอกาสอะไรที่มีเข้ามาเนี่ยเลือกเอง เพราะว่ามองว่ามันพอใจ มันเป็นทางเลือกที่ดี แล้วมันมีความมั่นคง คุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกได้ มันอาจจะเหนื่อยนิดนึง เพราะว่าไพ่ความสำเร็จเนี่ยแลกมาด้วยความพยายาม 30 ลิขิตฟ้า 70 ต้องฝ่าฟัน ต้องสู้จึงจะชนะเสียเหงื่อเสียพลังงาน แต่ได้ชื่นชมความสำเร็จ เพราะฉะนั้นอย่าใจร้อน อย่าทะเลาะกับใคร อย่ามีปัญหากับใคร หรืออย่ายอมหักไม่ยอมงอ สุขภาพระมัดระวังกล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อบ่าไหล่หลัง คนที่นั่งนานๆ คนที่ออกกำลังกายหักโหม คนที่ยกของหนัก เพราะว่าหลักๆช่วงนี้เน้นไปที่เรื่องของกล้ามเนื้อโดยตรงโดยเฉพาะเลย มันจะมีปัญหาเคล็ดขัดยอกบวมและอักเสบ แล้วอีกเรื่องหนึ่งของมีคมยกเว้นคนที่วางแผนผ่าตัดศัลยกรรม เน้นแล้วนะเมื่อกี้ทำบุญอย่าลืมบ้านเลขที่ เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอย่าลืมบ้านเลขที่ เลขมงคลคือเลข 6 สีมงคลคือสีฟ้าและสีเหลืองนะจ๊ะ วันนี้ใครอยากจะดูดวงส่วนตัวทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์ค่ะ